ครับ เคยได้ยินนะฮะ เคยได้ยินเอ่อคล้ายคนบอกเรื่องเสียงครับ คล้ายคนบอกเรื่องเสียงที่ผมได้ยินนะฮะว่า คล้ายกับสั่งตัวอะไรบางอย่าง สั่งพวกไหนบางอย่างหนึ่งว่า กูสั่งให้พวกมึงปิดตัวเครื่องครับ แล้วกลุ่มพวกนี้ไม่ปิดครับ กลุ่มพวกนี้ไม่ปิดนะครับ พวกนี้เห็นมันคุยกับพระองค์หญิงครับนะพวกนี้คุยกับพระองค์หญิงนะคือได้ยินเสียงว่ากูบอกให้พวกมึงทุกคนปิดตัวเครื่องครับ น่าจะมีหลากหลายตัวนะมีหลากหลายตัวบุคคลนั้นคุยกับพระองค์หญิงครับ นะแล้วมันบอกว่าไม่ปิดมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะนะครับ มีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะนะ กูบอกพวกมึงแล้วว่าอย่าถือสาในสิ่งที่มันพูด หากพวกมึงถือสาในสิ่งที่มันพูดในคำที่มันพูด เรื่องนี้แดงแน่ กูบอกให้พวกมึงปิดตัวเครื่องให้หมดนะ จากนั้นกลุ่มที่คุยกับพระองค์หญิงไม่ปิดครับ กลุ่มที่คุยกับพระองค์หญิงบอกว่าไม่ปิดมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะครับ หลังจากนั้นคนบอกเรื่องเสียงเนี่ยบอกว่ากูสั่งให้พวกมึงปิดตัวเครื่องให้หมด นะ ไม่ปิดหลังจากนั้นเขาหันมาที่ผมว่า เออมึงปิดตัวเครื่องซะนะ สั่งให้ผมนั้นปิดตัวเครื่องมือถือ เพื่อที่จะทำการเบาลงนะครับ แล้วก็บอกว่ากูเคยบอกมึงแล้ว ว่าในหลวงเขาไม่ทำอะไรมึง ในหลวงเขาหาบางอย่างในตัวมึง เขาได้เขาจะออกไปนะครับ คือเป็นเหมือนการกดไฟฟ้าครับ คือตัวผมมันจะเป็นไฟฟ้าข้างใน แต่คล้ายจะมีการใส่ตัวเส้น แล้วมาข่มเหงข่มขู่ให้เรานั้นเปิดระบบ คล้ายจะเปิดระบบในการสร้างตัวครับ คล้ายการเปิดระบบในการสร้างตัวเหมือนกดตัวผมที่เป็นไฟฟ้า คล้ายกับการใส่ตัวแล้วก็นั่งปั่น ปั่นเพื่อที่จะเอาข้อมูลนะครับ ก็น่าแปลกครับ คือเขาพูดอย่างนี้ครับบอกว่า เออกูบอกให้กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมนะว่าเขาไม่ทำอะไรมึง ก็บอกว่าในหลวงไม่ทำอะไรมึง ผมก็งงครับ ก็บอกกูเคยสั่งมึงแล้วว่าเขาไม่ทำอะไรมึง อย่าพูดในเสียงที่ได้ยิน ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เพราะเขาอยากหาบางสิ่งบางอย่างในตัวมึงแค่นั้น เขาได้เขาจะออกไป อะไรประมาณนี้นะหลังนั้นก็ว่า กูสั่งให้พวกมึงทุกคนปิดตัวเครื่อง ไม่ปิดครับ ไม่มีใครปิด บุคคลนั้นคุยกับพระองค์หญิงไม่ปิดครับ บอกว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะนะครับ ไม่รู้อยากจะได้ตัวมันทำไมอะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้อยากจะได้ตัวมันทำไมอะไรประมาณนี้นิสัยก็ไม่ดี ว่าผมนั้นปากหมา แล้วว่าถ้าพวกมึงยังถือสาในสิ่งที่มันพูดเรื่องนี้แดงแน่ หากระดับล่างเขาคาใจและถ้ามีการร้องเรียนกันขึ้นมา ถ้ามีการระดับล่างมีการร้องเรียนกันขึ้นมาในเสียงที่มันพูด งานนี้แก้ตัวแก้ต่างกันไม่ได้แน่ เมื่อเขาตามเค้นข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าทดลองอะไรในตัวมัน และมันนั่งหลอกปั่นคน เรื่องนี้มีการแดงแน่นะก็แปลกหลังนั้นว่าสั่งให้ผมปิดตัวเครื่องจะเบา